The Library Under the Tamarind Tree ณบ้านเล็กๆ ริมคลอง ที่ชื่อว่าคลองน้ำใจ มีหญิงชราใจดีนามว่าแม่ผ่องศรี เธอรักหนังสือยิ่งกว่าสิ่งใด และฝันอยากให้ทุกคนในหมู่บ้านได้อ่านมัน หมู่บ้านนี้ไม่มีห้องสมุดเด็กๆ ต้องเดินทางไกลเพื่อไปโรงเรียน แต่แม่ผ่องศรีรู้ดีว่า ความรู้ไม่ได้อยู่แค่ในตำรา แต่อยู่ในทุกเรื่องราวที่อยากเรียนรู้ วันหนึ่งแม่ผ่องศรีจึงนำหนังสือเล่มโปรดของเธอออกมาวางเรียงบนแคร่ไม้ไผ่ใต้ต้นมะขามใหญ่ มาเถิดลูกหลาน นี่คือห้องสมุดของเรา เธอประกาศด้วยรอยยิ้ม แต่ก็มีชาวบ้านบางคนส่ายหน้า แค่ทำงานก็เหนื่อย แล้วยายผ่องศรีจะเอาเวลาที่ไหนมาอ่านหนังสือ พวกเขาพูดด้วยความไม่เข้าใจ แม่ผ่องศรีไม่เคยท้อถอยทุกเย็น หลังเลิกงานเธอจะเปิดหนังสือเล่า นิทานสนุกๆ เกี่ยวกับป่าใหญ่และดวงดาวให้เด็กๆฟัง เด็กๆรักเรื่องเล่าของเธอ พวกเขากระหายใคร่รู้ และเริ่มนำสมุดดินสอมาวาดรูปสิ่งที่ได้ยิน ทำให้แคร่ไม้ไผ่ตรงนั้นเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและจินตนาการ เมื่อเห็นลูกหลานมีความสุข พ่อแม่เริ่มสนใจพวกเขานำตะเกียงมาช่วยส่องสว่างในยามค่ำคืน และเริ่มเรียนรู้การเขียนชื่อตัวเองจากแม่ผ่องศรี เวลาผ่านไปหนังสือจากทุกสารทิศถูกส่งมาให้ ห้องสมุดใต้ต้นมะขาม ผู้คนจากหมู่บ้านใกล้เคียงพากัน มาดูสิ่งที่แม่ผ่องศรีสร้างไว้ แคร่ไม้ไผ่เล็กๆ กลายเป็นศูนย์การเรียนรู้คลองน้ำใจที่เป็นมากกว่าห้องสมุด เป็นที่ที่คนต่างวัยมาแลกเปลี่ยนความรู้ และฝันถึงอนาคตที่สดใส แม่ผ่องศรีได้มอบ เมล็ดพันธุ์แห่งความรู้ให้กับชุมชนของเธอ เมล็ดพันธุ์ที่เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ เป็นร่มเงาให้ทุกคนได้พักพิงและใฝ่ฝันตลอดไป